ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ สิบสาม ทางผีผ่านในบ้าน รีบเช็ค ก่อนจะเผลอเลี้ยงผีโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน บางเรื่องก็เป็นสิ่งที่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกัน บางเรื่องก็เป็นเพียงกุศโลบายที่สร้างขึ้นเพื่อความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต บางเรื่องก็เป็นเพียงที่ถูกเล่าตกทอดส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นในการเลือกซื้อบ้าน การสร้างบ้าน การซื้อคอนโด หรือการเช่าคอนโดสักห้อง เพื่ออยู่อาศัย คนไทยส่วนใหญ่ ก็มักจะตรวจสอบจุดผิดปกติ หรือจุดที่ไม่เหมาะสมในบ้านก่อน เป็นลำดับแรก บางคนก็จ้างสินแสมาช่วยตรวจดูเพื่อความสบายใจ เรียกได้ว่าการตรวจเช็คความเรียบร้อยในงานก่อสร้าง และการตรวจเช็คฮวงจุ้ย เป็นสิ่งที่ต้องมาคู่กันเลยก็ว่าได้ วันนี้เรานำ สิบสาม ทางผีผ่านในบ้าน มาให้ได้เช็คกัน พร้อมทางแก้แบบง่ายๆ ตามความเชื่อ จะมีอะไรบ้างนั้น ตามมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง บ้านร้างที่พักฟรีของผีเร่ร่อน ใครมีบ้านหลายหลัง หรือกำลังขายบ้านอยู่ อย่าปล่อยบ้านของท่านให้ไม้เถาเลื้อยขึ้นเป็นอันขาด เพราะนั่นคือสัญญาณของการไม่ได้รับการดูแลมาเป็นเวลานาน ในที่สุดก็จะกลายเป็นสิ่งที่สิงสู่ของวิญญาณผีเร่ร่อน ตามความเชื่อ ดังนั้นควรหมั่นเข้าไปดูแลทำความสะอาด ทางหญ้าที่ขึ้นรก เช็คกลอน ประตู หน้าต่าง ให้แน่นหนา เพราะบ้านที่ถูกทิ้งร้าง ไม่ได้เป็นที่หมายปอง เฉพาะผีเท่านั้น แต่คนเร่ร่อน เด็กติดยา ก็ชอบสถานที่แบบนี้ด้วยเช่นกัน สอง ห้องนอนไม่มีคนนอน ระวัง จุดจุดจุด จะมานอนแทน เช่นเดียวกันกับบ้านร้างค่ะ บ้านที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบัน หากมีจำนวนห้องที่มากเกินไป จนไม่สามารถใช้งานได้ครบทุกห้อง หรือแม้แต่ห้องนอนสำหรับแขก ไม่ควรจัดเตรียมที่นอนหมอนมุ้งไว้อย่างดี เสมือนเชื้อเชิญให้ใครสักคนเข้ามาพักโดยเด็ดขาด ห้องที่ปิดไม่ได้ใช้งานจะเป็นศูนย์รวมของวิญญาณต่างๆ เป็นแหล่งรวมของพลังงานเย็น เวลาเดินผ่านจะรู้สึกขนลุกแปลกๆ ห้องนอนที่ไม่มีคนนอน ต้องไม่มีเตียง ไม่มีหมอน ไม่มีผ้าห่มใดๆทั้งสิ้น หากไม่สะดวกที่จะจัดกับเตียงนอน และฟูกนอน ก็ควรคลุมเตียงและฟูกกันฝุ่นเอาไว้ ส่วนหมอน ผ้าปู ผ้าห่มต่างๆ เก็บเข้าตู้ไว้ให้มิดชิดเลยค่ะ เพราะไม่ใช่แค่ผีเท่านั้นนะคะ ที่อยากจะนอน แต่บรรดาฝุ่น ไร และเชื้อโรคก็อยากจะมานอนด้วยเช่นกัน ทางที่ดีควรเปิดประตูและหน้าต่างของห้องนั้นเป็นประจำ เพื่อให้พลังงานร้อนเข้ามาแทนที่พลังงานเย็นนั่นเอง สาม นอนใต้คือบ้าน ระวังเจอดี ในสมัยก่อน การสร้างบ้านนั้นมักจะนำต้นไม้ใหญ่มาสร้างค่ะ ยิ่งไม้ขนาดใหญ่มาก ก็แปลว่าต้นไม้ต้นนั้นอยู่มานานมากด้วยเช่นกัน จึงทำให้ต้นไม้เหล่านั้นมักจะเป็นที่สิงสู่ของเหล่าวิญญาณทั้งนั้น พอตัดไม้มาสร้างทำเป็นบ้าน วิญญาณเหล่านั้นก็จะติดตามมาด้วย ส่วนช่วงเวลาที่ผีจะหลอกคนได้ ก็มักจะต้องเป็นช่วงเวลากลางคืน ดังนั้นเตียงจึงเป็นที่ทำเลเหมาะสำหรับการหลอกนั่นเอง การวางเตียงนอนไว้ใต้ขื่อ หรือคาน มักทำให้โดนผีอำ ฝันร้าย หรือมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายอยู่บ่อยๆ หรือในหลักตามความเป็นจริงนั้น การนอนใต้ขื่อก็มีความเสี่ยง เพราะมันอาจหล่นมาทับเราได้นั่นเองค่ะ สี่ อยากโดนผีอำให้นอนขวางประตู นอกจากจะวางเตียงใต้คือไม่ได้แล้ว ก็ห้ามวางเตียง ให้ทิศทางเท้าหันไปทางประตูห้องนอนอีกด้วย เพราะมันเป็นทางผีผ่าน หรือเป็นลักษณะของการนำศพออกมาด้วยนั่นเอง การนอนโดยยื่นปลายเท้าไปทางประตูห้อง จะส่งผลให้เรานอนฝันร้าย โดนผีอำ ไปจนถึงเจ็บป่วยไม่สบายได้ แต่หากใครอยากลองดีแล้วก็ให้ทดลองด้วยการนอนขวางติดชิดประตูค่ะ รับรองว่าแรงกว่าหันเท้าตรงกับประตูแน่นอน ห้า ประตูตรงกันสองบาน ผีผ่านฉลุย ไม่ว่าจะเป็นประตูตรงกันสองบาน หรือสามบาน ความเชื่อของคนโบราณก็ถือว่าเป็นทางผีผ่านเหมือนกันค่ะ วิธีการแก้ก็จะมีสามวิธีหลักๆ วิธีแรกคือการติดตั้งฉากกั้นห้อง หรือตู้หนังสือ ระหว่างประตูแต่ละบาน หากเป็นประตูหน้าบ้าน จะใช้กระถางต้นไม้มาวางก็ได้ วิธีที่สอง หากไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับการกั้น ให้นำลูกแก้วคริสตัล หรือโคมระย้า มาแขวนเหนือประตูหน้าบ้านแทน วิธีที่สาม ให้ติดตั้งผ้าม่าน กั้นระหว่างทั้งสามบาน เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก็เพียงพอแล้ว หากไม่ทำ ก็อาจจะส่งผลให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในบ้านของเราได้ หก เซ่นผีที่ทางสามแพร่ง การเซ่นไหว้ผีมักจะต้องนำขนมของกินไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง จุดธูปหนึ่งดอก สวดนะโมสามจบ ต่อด้วย อิติเวสสุวรรณโน สัพพภูโต สุขัง เจ็ดจบ แล้วอธิษฐานว่า ใครที่หิวโหย เชิญมากินอาหารเหล่านี้ได้ เพื่อเรียกเหล่าวิญญาณที่หิวโหยให้มากิน จากนั้นให้เดินกลับ โดยอย่าหันหลังไปมองเป็นอันขาด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่บ้านที่ตรงกับทางสามแพร่ง ถือเป็นอัปมงคล วิธีแก้มีทั้งหมดสี่วิธี คือการติดกระจกนูนไว้บริเวณหน้าบ้าน ติดกระจกแปดเหลี่ยม ยันแปดทิศ ไว้บริเวณหน้าบ้าน ทำกำแพงบ้านแบบสูง หรือปลูกต้นไม้ที่มีขนาดสูงกว่ารั้วบริเวณหน้าบ้าน เลือกสักอย่าง หรือจะทำทั้งหมดเลยก็ได้ เจ็ด ต้นไม้ผีสิง ไม่ใช่ต้นไม้ทุกต้นที่เราจะสามารถปลูกในบ้านได้ ต้นไม้อย่างตะเคียน ไทร กล้วยตานี และโพ ถือเป็นต้นไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการสิงสู่ของวิญญาณ แปด เงาใครที่ปลายเตียง การติดกระจกเงาไว้ที่ปลายเตียง หากบังเอิญตื่นขึ้นมากลางดึก เที่ยงคืน ระวังสิ่งที่สะท้อนออกมาในกระจกจะเป็นคนอื่น ทางแก้ก็คือ เอากระจกบานที่อยู่ปลายเตียงไปไว้มุมอื่นจะดีที่สุด นอกจากความเชื่อเรื่องลี้ลับแล้ว ทางหลักวิทยาศาสตร์ การวางกระจกไว้ที่ปลายเตียง จะส่งผลให้เราสะดุ้งตกใจ ไม่ดีต่อสภาพจิตใจอย่างแน่นอน เก้า มุมมืด คือที่ชอบที่ชอบของผี พลังงานแสงเป็นพลังงานที่ผีและเหล่าวิญญาณส่วนใหญ่ไม่สามารถสู้ได้ ดังนั้นเราไม่ควรปิดม่านทึบแสงทั้งบ้าน จนทั้งบ้านมืดสนิท และไม่ควรปล่อยให้ห้องใดห้องหนึ่ง หรือมุมใดมุมหนึ่งในบ้าน อับแสงเป็นอันขาด เพราะจะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเป็นที่สิงสู่ของสิ่งที่มองไม่เห็นได้ สิบ วิว วัด ป่าช้า สุสาน โรงพยาบาล ไม่ใช่เฉพาะวัดเท่านั้น แต่บ้านใครที่อยู่ใกล้กับสุสาน ป่าช้า โรงพยาบาล ในลักษณะที่สามารถเปิดหน้าต่างไปเจอได้ ต้องหาทางแก้ไขด่วน อย่าเผลอจูนกันติดขึ้นมาแล้วก็ ระวังจะโดนตามไม่รู้ตัว เพราะสถานที่เหล่านี้ล้วนเป็นที่สถานที่ที่มีคนตายทั้งสิ้น ทางแก้ก็คือ การสร้างกำแพงทึบ ปิดทับ ไม่ให้มองเห็น หากไม่สามารถทำได้จริง แนะนำให้หาต้นไม้ มาปลูกบัง ช่วงบริเวณที่มองเห็นพื้นที่เหล่านั้น และลดการเปิดปิดประตูหน้าต่างบริเวณนั้นบ่อยๆ เพียงเท่านี้ก็อยู่ได้อย่างอุ่นใจแล้วค่ะ สิบเอ็ด ประตูห้อง ห้องนอน ตรงกับบันไดผีผ่าน ประตูกับบันได หากอยู่ตรงกัน ตามความเชื่อ จะถือเป็นทางผีผ่าน เป็นพลังงานเย็น หรือลมที่วิ่งผ่านไปมาบริเวณนั้น ทำให้ได้ยินเสียงหน้าห้องตลอด จึงนอนหลับได้ไม่สบายนั่นเอง ถ้าไม่ใช่บ้านมือสอง หรือคอนโด ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอกับปัญหานี้ ยิ่งถ้ามีประตูระเบียงตรงกับประตูห้อง อีกห้องหนึ่งด้วยแล้วก็ ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะอากาศจะโดนดึง ทำให้อึดอัด นอนไม่สบาย ฝันร้าย ดีไม่ดี อาจจะได้เห็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ด้วยก็เป็นได้ วิธีแก้ให้หาซื้อน้ำเต้า ปลูกเสกที่เจาะรูเรียบร้อย มาวางที่หัวนอน หรือแขวนเหนือประตู โดยแขวนให้น้ำเต้าชี้ขึ้น สิบสอง ครัวสกปรก ระวังผีมากินเศษอาหาร ครัวสกปรกมีความเชื่อของคนไทยนั่นเอง และของคนต่างชาติด้วยเช่นกัน คนไทยเชื่อว่าจะทำให้อับโชค ความเชื่อฝั่งเม็กซิโกกล่าวกันว่าเวลากินข้าวแล้วไม่ล้างจาน จานที่สกปรกจะล่อให้ผีมากัน ผีจะพยายามกินอาหารที่เหลืออยู่ในจาน ทำให้มักได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากในครัวนั่นเอง หรือแม้แต่ศาสนาอิสลาม ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับพวกยิน ที่มากินเศษอาหารเหลือทิ้งอีกด้วย และก็ไม่ใช่แค่ผีอีก เช่นกัน แมลงสาบ หนู มด ก็ชอบเศษอาหารเหล่านี้ด้วย ทางที่ดีควรล้างจานทุกมื้ออาหาร และเก็บเศษอาหารไปทิ้งในถังขยะนอกบ้านทุกวัน สิบสาม ตั้งศาลในบ้าน ต้องระวังการตั้งศาลควรตั้งออกมาให้ไกลจากตัวบ้าน เพื่อไม่ให้เงาของตัวบ้าน ทับศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ และไม่ให้เงาของศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ไปทับตัวบ้านด้วยเช่นกัน เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้บ้านเหมือนถูกวิญญาณเบียดเบียน และส่งผลให้ชีวิตเจอแต่อุปสรรคและปัญหาได้ และนี่ก็เป็นทั้ง สิบสาม ทางผีผ่านในบ้าน ที่ต้องระวัง ซึ่งเป็นเพียงความเชื่อที่ส่งต่อกันมาเท่านั้นนะคะ หากเราดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง ไม่ประมาท แม้ว่าบ้าน หรือองค์ประกอบภายในบ้าน จะมีจุดผิดพลาดไปบ้าง ไม่ตรงกับสิ่งที่ดีงามตามความเชื่อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ หากไม่สบายใจ การแก้ด้วยเครื่องราง ตามความเชื่อก็สามารถช่วยได้ค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ